คุณผู้ชมครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับเราขอไปดูเรื่องเสี่ยโกศลหน่อยนะครับกี่วันแล้วเนี่ยนะฮะ
โอ้
จำไม่ได้แล้วไม่แน่ใจว่า
สามสิบแปด
สามสิบแปดวันแล้วเนี่ยนะฮะยังไม่เจอร่างเสี่ยโกศลเลยนะฮะคุณผู้ชมครับปรากฏว่าหลังจากที่ครอบครัวเสี่ยโกศลผมคงไม่ต้องทวนแล้วนะฮะหมายจับเนี่ยมันมีแล้วตัวละครแปดคนใช่ไหมถ้า
แปดคน แปดคนค่ะ
ถ้าจำไม่ผิดเสี่ยโกศลเนี่ยคู่กรณีเขาก็คือ
อืม เสี่ยสุรัตน์ค่ะ
เสี่ยสุรัตน์ซึ่งเสี่ยสุรัตน์แน่นอนนะฮะโกศลศพก็ไม่เจอสามสิบแปดวันเสี่ยสุรัตน์ซึ่งก่อนหน้านี้สองตระกูลเคยต้องดื่มน้ำสาบานว่าจะยุติศึกกันสุดท้ายเนี่ยคุณผู้ชมฮะเสี่ยโกศลศพก็ไม่เจอเสี่ยสุรัตน์ก็หายหายไปก็ไม่รู้ว่าไปไหนอีกเหมือนกันจนถึงขนาดที่ว่าอมรินทร์ทีวีเราตามเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจก็บอกว่าให้ระวังหน่อยเพราะมันอาจจะโดนยิงถล่มได้เนี่ยนะฮะจนสุดท้ายเมียเขาเนี่ยก็ไปวิงวอนขอให้กองปราบบอกช่วยหน่อยเถอะเพราะมันไม่ไหวแล้วล่าสุดนะครับคุณผู้ชมฮะเรื่องนี้ท่านผบ.ตร.ได้รับทราบแล้วแล้วคนอย่างผบ.ตร.ท่านนี้ก็เป็นคนละเอียดด้วยในการทำคดีเนี่ยนะฮะ
อืม อืม
สั่งโอนคดีจากพื้นที่นะครับคุณผู้ชมฮะเด็ดขาดฮะให้ส่วนกลางซึ่งปกติแล้วส่วนกลางเนี่ยน่าจะเป็นสอบสวนกลางหรือไม่ที่ในการรับผิดชอบนะครับคุณผู้ชมฮะเพราะสอบสวนกลางเนี่ยถ้าใครไม่ทราบเขาก็จะมีกองปราบอยู่ในมือแล้วก็ไปได้ทั่วประเทศเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยประกอบกับคุณจินดาหลาขอให้กองปราบช่วย
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
ผบ.ตร.ตัดสินใจฮะโอนคดีทันทีสามสิบแปดวัน เสี่ยโกศลเราทำคดีคู่กับเสี่ยอะไรนะอีกคนหนึ่งจำได้ไหมฝ้าย
สุชาติ สุชาติ
เสี่ยสุชาติจับยกแก๊ง
อืม
เสี่ยโกศลตายหาไม่เจอเลยสักคนฮะจนกระทั่งล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมฮะผมทวนให้ฟังเมื่อวานนี้พลตำรวจเอกจารุวัฒน์ไวยสยะที่ปรึกษาพิเศษนะครับคุณผู้ชมฮะรักษาราชการแทนผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วก็พลตำรวจโทกิตรัตน์ พันเพชรผู้บัญชาการภาคแปดเขานั่งถกประชุมกันจนกระทั่งยืนยันแล้วเนี่ยนะครับว่าพลตำรวจเอกจารุวัฒน์ไวยสยะบอกว่าต้องขอให้โอนคดีทั้งหมดกลับไปอยู่ที่ส่วนกลางดังนั้นเนี่ยคุณผู้ชมฮะวันนี้ทีมข่าวอมรินทร์ทีวีเราก็ได้มีโอกาสเนี่ยนะฮะไปพูดคุยกับคุณจินดาหลา
ค่ะ
ถามคุณจินดาหลาเลยนะฮะและต้องยืนยันว่าคุณจินดาหลาย้ายออกพื้นที่แล้วเพื่อความปลอดภัยในชีวิตของเธอ
ออกแล้วค่ะ
แต่จับไม่ได้อ่ะเดี๋ยววัดใจกันฮะตอนนี้จะต้องขึ้นอยู่กับส่วนกลางทำคดีแล้วนะฮะคุณจินดาหลาว่ายังไงบ้างฝ้ายตอนนี้
อืม สามสิบแปด วันที่ไม่ได้ทำงานทำการอะไรเลย เพราะว่าตั้งหน้าตั้งตาหาร่างพี่โกศล คือตอนนี้ต้องบอกว่ามันมีปัญหาหลายทาง เพราะว่าตำรวจเองบอกว่าจะให้เบาะแสเนี่ยตัวเองถ้ารู้ว่าพิกัดอยู่ตรงไหนก็จะไปหา แต่ตำรวจก็ยังไม่เอามาให้ว่าไอ้สิบโลยี่สิบโลที่ไปในทะเลอยู่ที่ไหนกันแน่
นี่ คุณผู้ชมฮะล่าสุดทำไมผบ.ตร.ท่านตัดสินใจให้ส่วนกลางทำคือคดีนี้อาจต้องพูดกันตามตรงแบบบ้านๆเลยนะฮะไม่ต้องอ้อมค้อมผมว่าคนก็มองออกมันน่าจะมีเรื่องของอิทธิพลแล้วก็กังวลกันเนี่ยอย่างที่ก่อนหน้านี้ท่านรองผบ.ตร.ลงไปก็มีความกังวลว่าทำไมคนในพื้นที่กลัวตำรวจ
ยากใช่ไหม อืม ค่ะ
แล้วก็เป็นไปได้ยังไงว่าขนาดกองปราบไปล้อมเกาะเฮ้ยมันหนีได้อีกคือพูดกันตามตรงก็เลยกังวลว่าเอ๊ะข่าวมันรั่วบ่อยนะแล้วมันไปเชื่อมโยงว่าแก๊งเนี่ยนะฮะที่โดนออกหมายจับบางคนเนี่ยมีคดีข้ามจังหวัดนึกออกไหมฮะ
อืม ค่ะ
มีคดีอาวุธปืนอยู่ที่แพร่มีคดีที่เชียงรายมีคดีที่นคร
เชียงราย อืม
ก็เลยไม่รู้ว่าแก๊งเนี่ยมันหนีไปที่ไหนอะไรยังไงแล้วดังนั้นเนี่ยแล้วประกอบกับกองปราบไปปิดเกาะก็ยังหนีกันได้อีกเนี่ยนะฮะสุดท้ายก็เลยตัดขาดฮะสำนวนทั้งหมดโอนเข้าส่วนกลางส่วนเมียก็ต้องออกจากพื้นที่ดูแล้วกันนะฮะว่าความเดือดร้อนมันขนาดไหนฟังเสียงเมียเขาหน่อยฮะ
อืม
ไม่ได้เราเราไม่ได้มีจุดหมายว่าเราจะต้องต้องหาศพแกแล้วเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะไปหาตรงไหนแล้วก็มันก็ไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรเหมือนเราอยู่รอไปวันวันหนึ่งเราก็เลยเลยตัดสินใจกลับกลับไปเริ่มต้นใหม่ดีกว่าค่ะไม่มีตำรวจเข้ามาคุยกับเราเลยค่ะเขาอาจจะทำคดีอยู่อาจจะตำรวจอาจจะทำคดีอยู่ในรูปแผนของของเจ้าหน้าที่ตำรวจกองปราบครบหรือไม่ครบอันนี้ก็ไม่แน่ใจค่ะแต่เขาอาจจะต้องจับได้มากเพราะว่ามันเป็นเวลานานแล้วค่ะแต่ก็อยากฝากให้เขาจับให้ได้ค่ะเพราะมันอันตรายต่อต่อคนอื่นด้วยแล้วก็ญาติพี่น้องที่เรายังอยู่ด้วยค่ะใช่ถ้าว่าเขาจับคนร้ายได้ก็คือศพมันไม่ยากแน่นอนเพราะว่าคนร้ายมันต้องรู้ตำแหน่งทิ้งค่ะ
คุณผู้ชมฮะคดีนี้ต้องดูนะฮะคดีชมพู่เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าใครมันพาไปถูกไหมฮะคดีนี้เนี่ยไม่รู้ต้องใช้เทคโนโลยีอะไรอีกเปล่าเพราะผู้ต้องหายังจับไม่ได้
ค่ะ อืม
แล้วประเด็นศพก็ไม่เจออีกอันนี้ก็น่าคิดล่าสุดเนี่ยถ้าเราย้อนให้ดูนะฮะเอาจริงตอนนี้เขายุติหาร่างเสียโกศลแล้ว
ค่ะ
คือคุณหมอเคยบอกแล้วว่าถ้าอยู่ในทะเลเนี่ยป่านนี้ก็เละหมดแล้วเนี่ยนะฮะ
อืม
สามสิบแปดวันแล้วทุกอย่างก็จับอะไรไม่ได้เลยแต่ก็เชื่อว่าผบ.ตร.ถ้าลงมากำกับเองนะฮะก็ลองดูว่าลูกน้องยังจะกล้าอะไรยังไงไหมสุดท้ายเนี่ยล่าสุดนะฮะที่ไปค้นทางทะเลกันเผื่อใครไม่ทราบก็คือตั้งแต่วันที่สามมิถุนา
ค่ะ
จนในที่สุดวันนี้เมียต้องเพื่อความปลอดภัยต้องออกนอกพื้นที่คุณผู้ชมรู้ไหมฮะว่าลูกชายเสียโกศลก็นอนผวาเหมือนกันนะฮะวันนี้เราไปเจอลูกชายเสียโกศลบอกพี่เอาจริงผมก็กลัวลูกชายเสียโกศลบอกไงรู้ไหมฮะหกโมงเย็นผมปิดบ้านเลยเพราะตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในพื้นที่สามสิบกว่าวันเนี่ยนะฮะร่างของเสียโกศลก็ยังไม่เจอลูกชายก็คือ
อืม ค่ะ คุณพุทธสรัญยูหรือว่าคุณตะนะคะ
เรื่องครับ ก็ทางภาคแปดเขาโอนเรื่องให้ตำรวจแห่งชาติเลยครับก็ยังมีความกลัวครับแต่ว่าบ้านเองก็ต้องอยู่ให้ได้อืมก็มีครับบางที่รถแปลๆมาอะไรมั้งการค้นหาก็ยังค้นหาอยู่ครับแต่ว่าโอกาสมันก็น้อยแหละแต่ว่าเขาก็ยังค้นหากันเพราะว่ามันก็ได้ดาวได้ได้มาแล้วก็ต้องลองดูแล้ว
นี่ฮะคำว่าดาวก็คือกล่องดำในเรือที่เราเรียกกันเนี่ยนะฮะเขาเรียกอะไรฮะอะไรดาวๆนะ
ดาวอืม ค่ะ ดาวทะเล ดาวทะเล
ดาวทะเลเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเราติดตามนะครับคุณผู้ชมฮะก็เชื่อว่าหลายคดีก็ปิดได้คดีนี้ทำไมมันปิดไม่ได้เนี่ยนะฮะและจับไม่ได้ด้วย
อืม จับไม่
อย่าลืมกดติดตามช่องอมรินทีวีและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ เราไม่อยากให้คุณพลาดข่าวสารและรายการดีๆ กดตรงนี้เลยค่ะ